เอาไหมล่ะ อันนี้ท้ายคลิปกันเล่นๆนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ก่อนจากกันไปก็พูดถึงเรื่องของ
ครับ
Wallbox เพราะว่าอันนี้ได้แถมมา
ใช่ ใช่ เพราะผม
อ่า
ผมก็คือจะป้ายยาพี่ลิง ไม่ใช่อะไร เรื่องซื้อรถอี
ขอบคุณมาก
วี <laughs> เรื่องซื้อรถ อี วี ก็คือ เอ่อ ก่อนหน้านี้เราคุยกันนะ แล้วพี่บอกว่ากังวลเรื่องแบบที่ชาร์จ จุดชาร์จ
ใช่
อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เอ่อ ผมคิดว่าอย่างนี้ละกัน มีหลายช่อง จริง ๆ ช่องที่ให้ความรู้เรื่องนี้เยอะที่สุดช่องนึงเนี่ย คือช่องพี่อู๋สปินไน
อ่า
อ่า จะมี จะมีคลิปนึงที่เขาขับ
เพราะว่าพี่แกก็ใช้อยู่
ใช่ ที่เขาขับรถเขาเองอ่ะ ลงไปหาดใหญ่อ่ะ คลิปนั้นอ่ะเขาพูดสรุปได้ดีมากเลยว่าการซื้อรถ
อืม
อี วี ในไทยอ่ะ ตอนนี้ต้องดูยันจุดชาร์จ แต่ไม่ได้ดูว่าจุดชาร์จมีเยอะแค่ไหน แต่ดูว่ากำลังไฟของจุดชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่
เพราะแต่ละที่แน่นอนที่ผมบอกอ่ะ ก็ ก็ล่าสุดไงถึงว่า เฮ้ย ตอนนี้เรารู้สึกใจยังไม่ได้อยาก อี วี นิดนึงลงมา แล้วมามองว่า
อืม
Nissan e-Power เป็นทางเลือกที่ดี
ครับ
เพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งไป เอ่อ อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี ก็ปั๊มน้ำมันหายากมาก
อืม
แล้วพอไปถึงศรีสวัสดิ์มันมีช่วงไฟตก ผมก็คิดอยู่อย่างเหมือนสังขะที่เคยพูดเนาะ
อืม
คือไฟตกอ่ะมันติดไม่ได้หรอกไอ้พวกที่ชาร์จอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม คือติดปุ๊บดึงไฟทั้งเมืองเรียบร้อยอ่ะ
ใช่
ก็ ก็เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
อืม
อืม แต่ทีเนี้ยอ่ะลองของคุณหนูบอกว่า เออ ถ้าเกิดลองบอกว่าแบบไม่ติดใช่ไหม Wallbox
ใช่ใช่ คือผมกับแฟนเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้ว่า เอ่อ ช่วงเนี้ยพวก partner ที่เขาทำ wallbox เนี่ยเขาก็อาจจะเล่นตัวได้มากนิดนึงแล้วกัน พูดงี้ดีกว่า เขา เขามีลูกค้าเยอะ เล่นตัวเยอะ แล้วเขาก็เหมือนติดต่อยากในการมาติดต่อ wallbox เอ่อ ตัวฟรีอะครับ
อืม
คือ Great Wall ให้มาแล้วแหละ แต่ว่า dealer เขา เขาทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีเนี้ยด้วยความหงุดหงิดเราตอนนั้นน่ะ ก็เลยลอง test ดูว่า เอ๊ะ จริงๆในกรุงเทพเนี่ยจุดชาร์จมันก็เยอะนะ ถ้าถ้าบ้านเราอยู่พื้นที่กรุงเทพเนาะ
อืม
ลองไม่ติด wallbox ไหม เนี่ยปรากฏว่าเราวิ่งมา ห้าพัน โลไม่มี wallbox เนี่ยผมไม่เคยรู้สึกเดือดร้อนเลย
อ๋อ ที่บ้านไม่ติดเหรอครับ Wallbox
ตอนนี้ไม่มี แล้วเราก็ใช้
แล้วเขาลดราคาให้ไหม
อ๋อ ไม่ <laughs> เขา เขาก็ไม่ได้ลดหรอก เขา มันก็แถมตั้งอยู่ที่บ้านแหละ คือ ณ จุดหนึ่ง
อ๋อแบบแบบไม่ใช้อ่ะ เราไม่ใช้
เอ่อ ณ จุดหนึ่งเราก็อาจจะ
อืม
อาจจะเอามาติดแหละ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ณ ตอนนี้คือไม่มีไม่เดือดร้อน ไม่มีไม่เดือดร้อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอแบตมันลูกใหญ่ขึ้นนะครับ มันไม่ได้เหมือน ขอโทษที่พาดพิงแล้วกันนะ คืออย่าง Nissan Leaf หรือว่า เอ่อ รถไฟฟ้าช่วงแรกๆที่แบตมันแค่ สองร้อย กิโลเนี่ย
อ่าแผ่นเล็ก
อันนั้น อันนั้นจะเดือดร้อนหน่อย แต่พอเราวิ่งได้สัก สามร้อย กว่าถึง ห้าร้อย โลเนี่ย range เนี่ย สามร้อยแปดสิบ ถึง ห้าร้อย ก็คือตั้งแต่ อี พี ขึ้นมาถึงตัว ห้าร้อย Pro ห้าร้อย Ultra เนี่ย ถ้าวันหนึ่งพี่ขับไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ เอาจริงๆแบตเตอรี่พี่จะเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ลองลองคิดว่าวันหนึ่ง สองร้อย กิโลเมตรเนี่ย เราใช้หรือเปล่าตัวเลขนั้นน่ะ ในการทำงานทั่วไป เราแทบไม่ได้ใช้ เรา เราจะไปอยู่ที่ต่างจังหวัด อันนี้ถ้าเป็นผมนะ
อืม
อันอันนี้ต้อง ต้อง ต้องมองว่ามันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ด้วยนะ ผมมองว่าต่อให้เป็นงานฟรีแลนซ์ หรือว่าเป็นงานโรง โรงงานหรืออะไรเงี้ยครับ แบบที่ช่วงนี้ผมมีไป ไปลุยงานอยู่เนี่ย เอ่อ ไปเนี่ย ผมวิ่งกรุงเทพไปหลักสี่ รูทที่วิ่งประจำนะ กรุงเทพหลักสี่ออกนครปฐม
อือฮึ
ลง อ่า สมุทรปราการตรงอะไรนะ กระทุ่มแบน แล้วก็วนกลับมาบ้านเนี่ย รวมกันเนี่ยก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ โล ไม่เกินแบตก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือสี่สิบจากร้อยอะฮะ
ที่ที่เสียไม่เสียไปนะ จากร้อยเหลือเสียไปสี่สิบ เหลือประมาณหกสิบ
อ๋อเสียแค่สี่สิบเหลือหกสิบ
อืม เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ต่อหนึ่งวันนะครับ เราจะไม่ได้ถึงขั้นเหลือแบตแบบฉุกเฉิน งั้นหมายความว่าเราสามารถไปชาร์จตามที่ที่เราวิ่งงานก็ได้ เราเปลี่ยนพฤติกรรมเราจากไปกินกาแฟกินอะไร
ก็ที่บอกเราชาร์จบ่อยๆได้
เออ เราก็ไปแวะปั๊มที่มีที่ชาร์จ แล้วก็
แต่ว่ามันต้องมีการวางแผนถูกป่ะล่ะเพราะแอปมันต้องจอง
ไม่ ผม เอ่อ ต้อง ต้องเรียกอย่างนี้ครับ เอ่อ หลายๆแอป ไม่ได้ ไม่ต้องจอง เช่น ปตท.เนี่ย จะเป็นเจ้าที่คนพูดถึงเยอะ ต้องจองนู่นนี่นั่น แต่ อันนี้ไม่ได้จิกกัดใคร <laughs> แต่ว่าอันนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ ที่เราประสบมาก็คือว่า เพราะว่ามันฟรี ช่วงนี้คนเลยแย่งกันใช้เยอะ
อืม
คือเขาให้ทดสอบ แล้วมันชาร์จฟรี คนก็เลยแย่งกันใช้เยอะ กลับกัน
แต่หนึ่งสิงหาไม่ละ
กลับกัน ใช่ กลับกันทุกปั๊มอื่นๆข้างปตท.นั้นน่ะ ที่มี อี วี Charger อยู่ โล่ง โล่งสนิท เพราะนั้นถ้าเราชาร์จจ่ายตังค์ เราเป็นคนทำงานนะ เรา เราแบบเน้นทำงานอ่ะ ถ้าต้องจ่ายตังค์ก็ขยับไป
จ่ายได้
ข้างๆ จ่าย อี เอ จ่าย ถ้าออกต่างจังหวัดก็ พี เอ Volta
อ่ะ
เนี่ย ในกรุงเทพก็ อี เอ Evo ต่างๆ เนี่ย ราคาไม่ได้สูง ที่สูงอ่ะจะเป็นพวกที่ชาร์จในห้างซะส่วนมาก เช่นแบบไปชาร์จกลางเมืองสุขุมวิท เดินห้างเขาอาจจะคิดเราหน่วยละสิบบาท
หรือว่า E อะไรนะ อี เอ Anywhere อันนี้ก็จะแพงขึ้นนิดนึงหรือเปล่า
ไม่แพงเท่าไหร่พี่ เพราะว่าเรามองว่าค่าไฟตอนช่วง up time เนี่ย ของหลายๆเจ้าเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ
เจ็ดบาทกว่า
อย่างพี เอ Volta เนี่ยมันก็อยู่ เจ็ดบาทห้าสิบ ละ
อ่า
อ่า ซึ่งเท่า ซึ่งไม่ได้สูงกว่าค่าไฟของมิเตอร์ ที โอ ยู เท่าไหร่ ที โอ ยู มันอยู่ที่ หกจุดเก้า
เนี่ยพอพูดเดี๋ยวคนงง
อืม
ศึกษาเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณจะใช้รถไฟฟ้า
ใช่ใช่มันเยอะ มันมีเรื่องค่าไฟอีกครับ
อืม
คือ เอ่อ กลายเป็นว่าพอเราไปชาร์จชาร์จเนี่ย มันไม่ได้สูงกว่า ชาร์จไฟที่บ้านเท่าไหร่ ตีซะว่าได้หน่วยนึงเนี่ย ไฟหน่วยนึง ที่บ้านเนี่ย จ่ายเท่าไหร่เนี่ย คุณจ่ายเพิ่มไม่เกินสามบาท
อืม
อืม
รู้นะประหยัดแต่ว่านะ
<laughs>
ก็ ประสบมาไงที่บอกไงเออมันเป็นเรื่องแบบ
ใช่ใช่
ผมก็เลยมองว่าอ่ะโอเคบางคนจะบอกโอ้ยอย่างโน้นอย่างนี้นิสสันคลิกไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้รถไฟฟ้าไปเลยดีกว่า
อืม เป็นนิสสันคลิกดี
ไม่ไม่ให้คือผมจะบอกว่าที่เขาทำมาทุกวันนี้มันเป็นทางเลือก
<laughs> ใช่
มันให้คุณเลือกไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้นั่นจะดีกว่าหรือดีกว่าไม่ว่าจะเป็น
ใช่
พี เอช อี วี
ครับ
บางคนโอเคเฮ้ยรู้สึกว่ายังต้องต้องการความเป็นไฮบริด
ครับ
แล้วก็อยากขับไฟฟ้าบ้างก็ พี เอช อี วี แค่นั้นเอง
อืม
หรือบางคนโอเควางแผนชีวิตได้แล้วแน่นอนปุ๊บก็ไฟฟ้าไปเลยแน่นอนไม่ต้องเติมน้ำมันประหยัด
อืม
อ่าหรือเฮ้ยมองแล้วเดี๋ยวบอกเราก็เมื่อกี้คุยกันเนาะ
อืม
เฮ้ยผมแบบเดินทางแบบไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอ่ะ
อืม
นิสสันคิกก็น่าสนใจ
อืม อันนี้เป็นประเด็นที่ปิดวิทยุไม่ค่อยได้ของ ORA ครับ
เอามันชอบติ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
บางบางทีบางที ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปกดโดนหน้า home นะเนี่ย
ถ้าไม่ใช่อดีตทหาร
วิทยุมันก็จะทำงาน
อ
อืมถ้าเราถ้าเราเกิดเชื่อมบลูทูธค้างไว้นะครับ
ืม
วิทยุมันจะทำงานเอง
อ๋อ
อันนี้แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอ่าอันนี้แล้วกันก็คือแค่อยากให้กำลังใจคนที่อยู่คอนโดหรืออะไรเงี้ยครับว่า
อ่ะ เอาอยู่คอนโดเหมือนกัน
จริงๆเอ่อการติดการไม่มี wall charge เนี่ยไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ตอนนี้อยู่บ้านหรือคอนโดครับเนี่ย
ตอนตอนนี้อยู่บ้านก่อนหน้านี้อยู่คอนโด
อ๋ออยู่บ้านก็เลยติดวอชาร์จได้
อืม ใช่ใช่แต่ว่าแต่เนี้ยเรามันมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นในการในการเขาเรียกอะไรเอ่อในการใช้รถ
อ่า
อี วี โดยที่ไม่มี wall charge เพราะจริง ๆ แล้ว wall charge เนี่ยต้องพูดว่ารถรถของค่ายจีนเกือบทั้งหมด wall charge ไม่ได้ให้ไฟเราเยอะกว่าไอสายฉุกเฉินที่ให้มาสักเท่าไหร่นะสายฉุกเฉินเนี่ยให้สาม
อืม
ประมาณสามกิโลวัตต์อาว wall charge ของของ Great Great Wall เนี่ยหรือ wall charge ของ เอ็ม จี เนี่ยอ่ะถ้าคุณบอกว่าสเปคไม่ดีต่อให้คุณไปซื้ออย่างแพงอะไรเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ on board บนรถ on board charger บนรถเนี่ยมันรับได้สูงสุดแค่เจ็ด
อ่าโอเคโอเค
มันขึ้นมาแค่เท่าเดียว มันน้อยมาก มันเป็นส่วนต่างไฟที่น้อยมากๆ เพราะนั้นคุณอยากชาร์จเร็วเนี่ยมันก็ไม่พ้นพวก ดี ซี Fast Charge มันไม่เหมือนรถยุโรปที่ on board charger เนี่ยเขารับ wall box ได้แบบยี่สิบ
อืม
อย่างเงี้ย อืม
อ่าโอเค
แล้วก็เรื่องของอีกส่วนหนึ่งคือเอ่อ route การพัฒนา charger ในเมืองไทยจะแปลกๆนิดนึง อันนี้ขออนุญาตเปิดประกอบไปด้วยนะครับ ว่าอย่างพวกแอปที่เขารวมแอปกลางแล้วกัน ที่เป็นแอปรวมแบบพวก PlugShare อะไรเงี้ย เนี่ยถ้าซูมออกภาพของเมืองไทยเนี่ย เรามาโหลดแป๊บหนึ่งครับมันจะแปลกๆนิดนึง
โอ้โห
จะเห็นว่าเยอะมาก แต่ที่แปลกคืออะไรครับอ่าช่วงนี้มันเน้นพัฒนาทางหลวงสายหลักก่อน
อ
ออกอีสานตะวันออกใต้ขึ้นเหนือ
ืม
เพราะนั้นถ้าเราวิ่งอยู่บนทางหลวงสายหลัก เราไม่เดือดร้อนเลย ทุกห้าสิบกิโลมีที่ชาร์จแบบดีๆ รอคุณอยู่ตลอดเวลา ปัญหาเนี่ยแค่จังหวัดใกล้ๆนะ แล้วถ้าพี่จะไปสุพรรณบุรีอ่ะ พี่เห็นปะหายไปเลย
โอ้สุพรรณถือว่ายังน้อยอยู่
อ่า เพราะว่ามันแตกออกมาจากทางหลวงเส้นหลักที่ขึ้นภาคเหนือ เหมือนกันเส้นกาญจนบุรีที่พี่กังวล
อืม
มันมันแตกออกมาเส้นไหนที่แตกออกมาจากทางหลวงสายหลัก เนี่ย การพัฒนาจุดชาร์จทั้งเอกชนและรัฐนะครับ เพราะอันนี้มันรวมๆกันเนี่ย
ไอ้ถนนสายหลักสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่เนี่ยนอกนั้นจะแบบ
จะยังน้อย สบาย
อืมเออ
เนี่ยพี่จะวิ่งยังไงก็ได้เลย
สบาย
สบายเลย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นโวโวเป็นแหว่งแหว่งอย่างเงี้ยแหว่งแหว่งเป็นโซนพื้นที่เพราะนั้น
เนาะพอดูเล็กๆปุ๊บโอ้โหเยอะมากเลย
ใช่ เพราะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย การเลือกว่าจังหวัดของเราเนี่ย สมมติเราเราไปจังหวัดนี้บ่อยทำงานที่นี่บ่อยเนี่ย เราใช้รถ อี วี ใหม่ไว้ไหวไหมเนี่ย จริง ๆ เปิดแอปดูโครงสร้างก็ช่วย อีกส่วนหนึ่ง เอ่อ ที่ต้อง ต้องเขาเรียกอะไร เป็นข้อจำกัดของเมืองไทยตอนนี้แล้วกันครับ ก็คือเรื่องของว่าจุดชาร์จเนี่ย มิตรแท้ต่างจังหวัด ใช้คำนี้เลย <laughs> มิตรแท้ต่างจังหวัดคนขับ อี วี เนี่ย ก็คือ พี เอ Volta
อ๋อ
ที่โคกับพักปั๊มบางจาก เพราะเขามีเยอะสุด
อ่ามีเยอะสุดละ
อนาคตอนาคตจะมีปตท.ตามเข้ามา แต่ตอนนี้ พี เอ Volta เนี่ยคือมิตรแท้เราละ แต่การลงทุนภาครัฐเราเนี่ย ปัญหาหลักเนี่ยมันคือเขาผมไม่รู้ว่าตัวเลขนี้มาจากไหนนะ ไอ้ห้าสิบกิโลวัตต์เนี่ย ตู้ชาร์จเนี่ย ปัญหามันคือตัวเลขห้าสิบเนี่ย มันไม่เหมาะกับรถไฟฟ้าในระยะยาว เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราต้องการมีรถไฟฟ้าที่วิ่งสักเจ็ดร้อยกิโล ถึงหน่อยไหม
อ่า
เทสลาเริ่มมาแล้ว เบนซ์ก็เริ่มมาแล้ว Mercedes เริ่มมาแล้วนะครับ
ก็หลายๆแบรนด์ก็ตอนนี้ก็เริ่มทะลุห้าร้อยไปหกร้อยก็มีละอืม
ใช่ ทีนี้กลุ่มเจ็ดร้อยกิโลขึ้นไปอ่ะคือตัวเลขในฝันทุกคนเลย ขับยาวออกต่างจังหวัดได้รู้สึกปลอดภัย ปัญหาคือแบตมันลูกเท่าไหร่ เช่น Mercedes เนี่ย ประมาณร้อย ร้อยสิบ ประมาณนั้น อ่า Tesla ก็อยู่ที่ประมาณร้อยสิบถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าตู้ห้าสิบกิโลวัตต์อาวเนี่ยจ่ายเต็มไฟแบบไม่ตกอะไรเลย ห้าสิบหารร้อยก็คือสองชั่วโมง พี่ลองคิดดู มันไม่ใช่ ดี ซี Fast Charge มันชาร์จช้านะ แต่มันคอขวดที่ตู้
อืม
ภาครัฐเราลง อุ้ย ภาครัฐเราลงทุนไว้ ไว้ ไว้ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันคอขวดมากๆ ทำให้ เอ่อ อนาคตเนี่ย ถ้าผมไม่แน่ใจนะว่าแผนการพัฒนาตู้ของปตท.ต่างจังหวัดเนี่ย เอ่อ จุดชาร์จเขาอ่ะจะเป็นไฟกำลังไฟเท่าไหร่ เพราะว่าปตท.ผมก็เห็นตั้งแต่เจ็ดสิบห้ายันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่ที่
อืม
งั้นหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้มี เอ่อ เอกชนหรือโคเพกับรัฐ พัฒนาตู้ที่เป็นตู้ชาร์จขนาดใหญ่เนี่ย การวิ่งต่างจังหวัดที่เราฝันไว้เนี่ย ต่อให้ได้รถ long range มาเนี่ย ก็ไม่ได้สะดวกสบายอยู่ดี เพราะคอขวดที่ที่ชาร์จ กลับกันไอ้พวกรถที่แบตประมาณเนี้ย หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวเนี่ยจะสบาย เพราะว่าไปที่ไหนต่อให้เป็น พี เอ Volta เนี่ย ห้าสิบ กิโลวัตต์อาว
อ่า
ชาร์จ สามสิบสี่สิบ นาที หรือแค่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็ได้ประมาณ ร้อย กิโลละ
อ่าเข้าใจก็
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละเราก็จะวนกลับมาในเรื่องของการต้องมีโรงงานนิวเคลียร์ไหมเห็นไหม
อืม แหล่งไฟฟ้าสะอาด
ใช่ไหม
โครงสร้างพื้นฐาน
อืม
พวกนี้ครับ
อืมแล้วมันก็จะกลายมาเป็นวนกลับมาเรื่องนี้คนก็จะต่อต้านอีก
ใช่เพราะว่าอย่าง อย่างรอยเตอร์ก็เพิ่งออกว่าจุดที่รถไฟฟ้าเนี่ยจะสะอาดกว่ารถน้ำมันเนี่ยอยู่ที่กี่กิโลเนี่ยอันนี้เขาเพิ่งออกรายงานมาเร็วๆนี้เลย ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองมั้ง เขาเขาบอกว่า เอ่อ รถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าวัดแบบออกใหม่ๆจากโรงงานรถไฟฟ้าสร้างมลภาวะมากกว่าทาง life cycle มันเพราะว่าการผลิตแบตเตอรี่
อืม
โครงสร้างการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆสร้างมลภาวะเยอะมาก การกำจัดก็แย่ แต่คุณต้องวิ่งเท่าไหร่ล่ะ ไอ้ควันปากบ่องของคุณน่ะถึงจะมาทดแทนมลภาวะที่เกิดขึ้นตอนสร้างและกำจัด ก็ไปสิ่งที่พี่พี่ลิงพูดเลยก็คือว่าพลังงานไฟฟ้าประเทศคุณสะอาดแค่ไหน
อืม
เขาบอกถ้านอร์เวย์เนี่ยที่แบบ clean ทั้งประเทศเนี่ย ก็คือคุณวิ่งแค่สองหมื่นโล คุณจะสะอาดกว่าน้ำมันละ ถ้ามากลุ่มที่ประเทศที่ยังใช้น้ำมันก๊าซธรรมชาติถ่านหินผลิตไฟ
ไอ้อย่างบ้านเราตอนเนี้ยก็ถือว่าหลากหลายอ่ะ
อ่าก็พวกพวกกลุ่มนี้ที่เป็น
ครบ
mix เอ่อ fuel รวมกันเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณแสนสามหมื่นกิโล แล้วถามว่า user ที่ใช้รถจริงๆอ่ะที่วิ่งจนวันที่ขายถึงแสนสามหมื่นกิโลเนี่ยมันเยอะไหมมันไม่ได้เยอะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆผมถึงบอกว่าหลายหลายอันน่ะถ้าเราถ้าเราถ้าคุณเป็นอีกประเภทหนึ่งแล้วกัน ไม่ใช่เหมือนผมที่แบบว่าเอามา save ตังค์ในกระเป๋า แต่เป็นสาย go green อย่างเงี้ย ก็ต้องต้องระวังคำโฆษณาด้วย เพราะว่าเรื่อง go green เนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ปากท่อ
อ่า
มันต้องดูว่ายันวันที่รถเราถูกกำจัดนะครับ
เออโอ้ใช่ใช่แล้วมันจะมีรายละเอียดที่แบบ
อืม
<laughs> เยอะ <laughs> โอ้เนี่ยยิ่งคุยยิ่งเจาะลึกนะเอาจริงๆแต่ว่า
ใช่ใช่ มันมันมีประเด็นของมันเยอะในเชิงรถ อี วี เพราะนั้นก็เลย ก็ถ้าถามผมมันก็อยู่ที่เขาเรียกอะไรครับ เราใช้ประมาณไหน แล้วเราก็ศึกษาให้เหมาะสมของเราแล้วกัน ศึกษาให้ต่อวัตถุประสงค์เราอะใช้เพื่อประหยัด ใช้เพื่อรักโลก ใช้เพื่ออะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันมีมันมีประเด็นให้ให้ไปศึกษาของมันเยอะครับ
อืม อ่าก็เอาประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเอ๋บอกต้องศึกษาจริงๆเรื่องรถไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดไม่คิดมากจะขับก็ขับอย่างเดียวได้
ใช่ใช่
อืมแต่ก็อย่างที่บอกแหละมันต้องวางแผนสูว่าอ่ารถไฟฟ้าผมอาจจะแนะนำเลยว่ามันก็ไม่ควรเกินสิบปีหรอกคุณก็ต้องวางแผนที่จะหาคันใหม่ละ
ขับสนุกด้วย อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็แหละมันจะเป็นวนกลับมาเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะเรื่องการกำจัดแบตเตอรี่อะไรนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมโอเคก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ได้ครับ
อ่าเราใส่นี่เราต้องเป็นคลิปแยกออกมาอีกคลิปนึงสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นความรู้เรื่องของการเออถ้าไม่ลองติด
<chuckles> ครับ
wallbox แล้วก็พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่
ใช่ กับกับการเลือกซื้อรถว่าเราเหมาะไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม โอเคครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ